ใช่ตัวสีหลักว่าตาย
เทเศร้านี่
ตอนเที่ยงเสีย
เทเศร้ามาตอนบ่ายมาเพียเหรอสองตัว ก็เอาไปว่าตัวถือดิบัด
เอาตัวแพง
เอาตัวแพงไปอีกจังหาก
สวัสดีค่ะ ทุกคน แชร์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่สำนักงานเอม อภัสรานะคะ เรารวมตัวกันนะคะ วันนี้เพื่อจะออกเดินทาง สวัสดีเนี่ยล่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ใดรายงานโต
เกโสสมปัจจอมค่ะ มือแรงไปเป็นกำลังใจให้กันละลายด้วยจ้าเด้อ
โสมีคนถามเธอไล่ล่ะว่าเธอตายแล้วพะนะ
ว้าย
หัวหน้าก็เข้าใจว่าเธอต้องตายแล้วอีหลีล่ะ
ว่าเธอตายค่ะ ตายไม่ได้แล้วอยู่ค่ะ ปีหน้าสิตายไหม
บอกพี่น้องไม่ให้กำลังใจหลายๆมือนี้
อำเภอมหาชนะชัยยโสธรเด้อค่ะเด้อ
เริ่ม 1 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนหลังจากนั้นดูหนังต่อ
ค่ะ เต้นหนาหนังค่ะ
ค่ะ เอาไปดูกลุ่มนี้นะคะ ไปดูกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้มีแต่คนสวยๆเอาสวัสดีหน่อยลูก70 คนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราไปไหนกัน
วันนี้เราไป
ชัย
มหาชนะชัย
เออ ประหารใช่ไหมพูดไรน่ะนอนอยู่น่ะสวัสดีครับแม่ลูกโอ้ยอุบลสิไปล่ำให้ไผฟังค่ะ เจ๊สองสยองขวัญก็มาแล้วนะคะ
จะมาได้3 มื้อแล้วค่ะ
เออนะคะ เจ๊สองนะคะ
จะมาเก่าแล้ว
เดี๋ยวเราจะออกเดินทางประมาณบ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมงเนี่ยนะคะ
เสียเจ้าตัวนี้ไอ้
สองคือแม่เนี่ยแม่สิสวัสดี สวัสดีนะคะ ทุกคนเราจะออกเดินทาง โอ้เอากระโปรงบ่ลูกมาพี่ดู
ผู้เหยื่ออะไรเนี่ย
มานี่มานี่มาเร็ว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 สวัสดีนะคะ เจอกันนะคะ วันนี้ที่อำเภอมหาชนะว้าย260คนแล้วคือไหวแท้อำเภอมหาชนะชัยนะคะ จังหวัดยโสธรวันนี้มินิคอนเสิร์ตเต้ยโลกแตกค่ะ เป็นเลิกงามย่ามดี หลังจากหยุดมา2 ปีมือนี้ได้ออกงานแล้วเด้อพี่น้องค่ะเย้ค่ะหวังว่าหลังจากมื้อนี้เป็นต้นไปเฮากับสิได้ออกงานตลอด คิวเฮาอยู่เหลืออีก10เดือนนี้มี 13 มีนา วงใหญ่นะคะ อยู่อุดรธานี 27 มีนาบ้านเดียมนะคะ แล้วก็เมษานะคะ 11 13 14 15 16 17 21 นะคะ 12 ยังว่างใครจะจ้างก็รีบจ้างนะคะ 12 เมษาเจ้าภาพเลื่อนไปนะคะ ก็เลยว่างนะคะขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณทุกคนค่ะ เดี๋ยวรอรถตู้มาฮับนะคะมื้อนี้พอกันมินิคอนเสิร์ตวาไรตี้เต้ยโลกแตกนะคะ ตั้งแต่ 19นาฬิกา30 นาทีถึงเที่ยงคืนนะคะ เป๊ะวินวุฒิศักดิ์เป๊ะนะคะ หลังจากนั้นดูหนังกลางแปลงต่อนะคะ
เอา
เต้นค่ะ
มานั่งเบื้องหนังต่อ
เบื้องหนังต่อนะคะ ไปน้ำแน่มามามาเย่เย่บ้านเดียม
ไม่บอก
ใช่ลูกบ้านเดียมเจอกัน 27 มีนาคมนะคะ 3 ปีซ้อนต้องขอบคุณเจ้าภาพนะคะ กับทีมงานเอม อภัสราบ้านสูนาสดด้วยนี่
เอาเจ้าบ่าวคือสิสองเจ้าสาวคือสิผู้เดียว
เออ แม่หนาสดด้วยค่ะ แม่เพิ่งอาบน้ำแล้วนะคะสวัสดีครับลูกครับมาแล้วอานักดนตรีกำลังหลั่งไหลกันมาทยอยทยอยมาเอาสวัสดีหน่อยลูกมิตรพูลรอได้นางดนตรี สวัสดีครับ อาจารย์ทูอาจารย์เท่เอาสวัสดีครับนะครับ แม่คือบ่เห็นหนาปะ คือพอเห็นหนาวอะเอาหันมาไหมแหมนักดนตรีของเรานะคะ ทุกคนมาแล้วนะคะ
ได้จะเริ่มมัน
เจอกันแน่นอนนะคะ วันนี้
ก็ค่อยจะยึดแต่มาตาโต
ถือไม้สองเอาสวัสดีอุ้ยชุ่มนี่บ่อยากโชว์ความรอความสวย
โอ้สวัสดีกันนะครับ
อ่ะ
สวัสดีคร
สองถือไว้ลูก
ับป้าโถ
แคทรีบมาเขาจะเดินทางแล้วนะลูก
ไม่อยากออกกล้องย่ำนี่หนาดำ
รีบไปรีบมาเพราะวันนี้เราออกเลยอ๋อไม่ดำลูกไม่ดำเห็นไหมเธอใช้สักครู่นี้ขาวขึ้นทันทีเลย
เห็นไหมขาวขึ้นทันที
โอ้ยนะครับ
ต้องมารีวิวหน่อยเร็วเอาครีมมารีวิวเลยขายครีมกันเลยเร็วๆวันนี้เราจะขายครีมกัน
เอ อ เห็นไหมเนี่ย แม่ทาแม่ใช้ตัวเนี้ย เดี๋ยวนี้ออกบ้านนะ
เขาขายได้ไหมนี่
ขายได้
ขายได้
ออกบ้านนี่ไม่มั่นใจมากเพราะว่า
ครีมตัวนี้ใช้ปุ๊บตึงปั๊บ
ตึงปั๊บ
ไม่ใช่อีน่านะครับที่หู
ฝ้าหาย ดูซิจากอายุ 45 ตอนเนี้ย เหลือแค่22 นะคะ
นี
เข่าอยู่
่
13 เมษาเจอกันเจ้าภาพโทรมา confirm แล้วค่ะ น้องนัดเจอกันนะคะ มื้อนี้เพิ่นสิไปขออำเภอเพิ่นว่าหมู่บ้านอีพอผู้ใหญ่บ้านโทรมาแล้วนะคะ
เย่ฉันลืมหมดแล้วมังกรนำ
มีสายิมอยู่ทุกวันนะคะ เจอกันทุกวันนะคะ บอกเลยว่าครีมตัวเนี้ย
อะ
ใช้ดีมากครับผม
กล้าการันตีเพราะว่าใช้ดีมาก ฝ้าหายกะหายแล้วแบบโชว์หน้าสดได้เลยอันนี้หน้าสดไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทาอย่างนะคะ นี่นะคะทาครีมแล้วก็แบบออกบานได้เลยพวกนั้นใสปิ้งเลยพี่น้องนี่บ่ได้ทาแป้งเลยค่ะนี่
โอเคครับผม
ตึงยังลูกตึงยัง
ตึงแล้วครับที่หู
ไม่แพงด้วยที่สำคัญไม่แพงด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ เอาเจอกันวันนี้มาว้า300คนแล้ว มหาชนะชัยวันนี้บุญพร้อมได้อยู่บ้าน รออาจารย์ทู
ฝากของหน่อยได้ไหม
กับ นิกอยู่
ฝากของหน่อยได้ไหม
ห้ามช้านะใครช้าหักตัง
กล่อง
เอาได้ไหม
ขอบอก
แค่แต่หน้าเฉยๆ
ครับ
เออ
กับชุดอะ
มาเลยมาเลย
มือกีตาร์สองคนน้ำครับเนี่ย
ฮะ
มือกีตาร์สองคนครับ
เออเฝ้ามานะลูกนะเดี๋ยวรถตู้มันจะไปก่อนนะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกไปเลย
บอกไว้ก่อนนะ มือนี้มือบุญพอเอาไปหาอีแม่จักบาทเนี่ยมือนี้เป็นมือบุญ
เสียงเป้าความไปไหนวะเนี่ย
พี่โทรด่ามันตอนบ่ายโมงแล้วมัน
นะคะ แม่มีผู้มาห้อมบ่มือนี้ <laughs> มือนี้เหงาบ่แม่วันบุญเหงาวะ
<laughs> เหงา มื้อนี้เหงา
เพราะว่าเพิ่นมีเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่โฮมกันเพราะว่าโควิดเนาะแม่เนาะ
โควิด
มื้อนี้มือบุญได้ซุ่มลูกสิออกงานอวยพรให้หมู่ลูกเด้อ
มื้อนี้ ไปมื้อนี้ก็ไปออกงานมื้อแรกก็ไป
ออกงานมือแรกแหกหมาน
เดินทางปลอดภัยคุณพระรักษา
อืม
ให้ได้ไปเลยยายทำมาค้าขึ้นทุกคนทุกคนลำลำรวยรวย
นาน อีแม่อวยพรให้แหละสาธุค่ะ อีแม่อวยพรให้อุ้มนะจริงๆนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะพี่เอ็มหน้าสดนั้นพี่เอ็มใช้อันนี้มาแบบ ใช้มาแล้วดีมากจริงๆนะแบบ
แล้วเราปากกาผีไปทำมันมา
มันใสเลยว่าต้องท่าแป้งว่าต้องอหย่างนะคะ พี่น้องอะ
มาหับกันนะ
ซีโตดเขาจะไปมินิกันเธอจังมาวันที่13เนี่ยเขาเตรียมตัวกันแล้วเออ เดี๋ยวรถตู้อ้าวลูกสาวไปด้วยไปลูกลูกสาวจะไปด้วยไหมเนี่ย นะคะ เราจะ
ไอ้ตัวเสร็จแล้วได้
อะไร
เราเอาเส้นนี้ไปนำ เอาเส้นนี้ไปนำ
นะคะ เนี่ย นักดนตรีเรากำลังกิน
มันมาลืมมะ
ให้แม่ล่ำจากรนะแม่ อ่านแฟนเพลงว่าน้องฮักนั่น
บักโซมาแม่โซ
ว่าให้แม่ล่ำจากรได้พะนะ
มา ซื้อสู้กินแล้วนั่น
แม่ล่ำบ่ได้ดอกยายตุ้ยล่ำบ่ได้
กินเบียร์ได้เหรอ
โอเคพอกันนะคะหมดแรงมินิคอนเสิร์ตเลยขอบคุณหนูดีนะลูก
กำปั้นน้อยๆ
คิดฮอดแม่ตุ้ยเด้เอกตาศิวกรจ้า
300ฮะ 300โอ้เป็น 500 นี่กวง
ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
300เพราะในใจอยู่
วันนี้จะไลฟ์สดให้ดูว่าเอาขากล้องอะไรไปเรียบร้อยแล้ว เวทีเครื่องเสียงก็ไปถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันวัดหอกล่องอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะพี่น้องนะมื้อนี้มินิคอนเสิร์ตเต้ยโลกแตกนะคะ ตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งขึ้นไปจนถึงเที่ยงคืนเป๊ะนะคะ วันนี้นะคะ
เพราะยังเขาบอกเขาร่วมไปจักโตเนี่ย
มันห่อนอยู่เด้ ห่อนอยู่ลูก
เปิดตัวพระเอกใหม่
โอเคนะคะ สวัสดีไอ้ธนชัยเจอกันนะคะ
หินก่อน
พร้อมเดินทาง สวัสดีค่ะ